今こそ Hello Hello 音をせよ目の前の Wonderland。
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมแอดมา VGC Club เหมือนเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากที่ช่องเราเนี่ย เรียกได้ว่าทำคลิป Fight เอา comedy ใช่ไหม ผมก็จะทำคลิป decklist ให้ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ โดยครั้งนี้ผมจะมาทำ decklist นารุคามิสาย Gauntlet Buster Gauntlet Buster Dragon นะครับ สายนี้จะเป็นสายที่เรียกได้ว่ายิงแหลกเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ คางเฮโร่ก็คือ Blade Master นั่นเอง แล้วก็จะบวกพลังจากการ retire นั่นเองครับผม มันจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ งั้นเรามาดูที่ตัวเริ่มกันก่อนนะครับ อ่า เป็น G-Unit ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็น Laser Finish Bow Dragon ครับ สี่ ใบ ตัวนี้นะครับ อ่า ผมใส่ สี่ นะ แต่ว่ามีแค่ สาม ก็ใส่ สาม ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามัน มันใช้ไม่ครบ สี่ หรอก เราใส่สี่แค่เพราะว่ามันเป็น deck ของ Gauntlet แค่นั้นแหละนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้เพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างจะกิน G นั่นแหละนะครับ จะเปลี่ยนไปใส่ G เบรก แปด ก็ได้นะ อ่า skill คือ Active ครับ ช่องมันอ่า G เบรกสองหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ครับ เขาหนึ่งหงาย G หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ได้รับเทคครับ เมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone จากความสามารถนะครับ ตัวนี้จะบวก ห้าพัน บวกคีแล้วถ้า heart เป็น Gauntlet Buster นะครับ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ถือว่าเป็นใบ choice ที่โอเคมากนะครับสำหรับเปิด stride สองนะครับ เพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างที่จะยิงแหลกอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ deck นี้ที่จะตี สามสี่ คีจาก van นะครับ แล้วก็จะเป็น Conquest Dragon ครับ skill คือ Active ช่อง van ครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn หงายตัวเองครับ ถ้า G หงาย สอง ใบหรือมากกว่านะครับ เลือก retire rear guard คู่แข่งแถวหน้า หนึ่ง ใบครับ แล้วแถวหน้าของเราจะบวก ห้าพัน ตามจำนวนช่องว่างของแถวหน้าคู่แข่งนั่นเอง ก็คือแถวหน้าจะบวกไปหมื่นนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นตัว choice ที่เอาไปใช้ stride สองก็ได้ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีบอร์ดให้เรานะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เอาพลังให้แทน ต่อไปครับในจุดนี้ผมอยากให้ใส่เป็นลินชูในบล็อก สิบสอง นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ของ เพราะว่าคือเรียกยังไงเรียกเรียกยังไงอะเพราะว่าผมสั่งไปแล้วล่ะนะแต่ว่าของยังไม่ถึงแล้วผมต้องรีบทำ list นะครับ ก็เลยใส่ตัวนี้ไปก่อน skill ลินชูนะครับ ก็คือรู้สึกว่าจะเป็น G G break เอ่อไม่มี G break ครับ รู้สึกจะเป็น Active ช่อง van หนึ่ง Counter Blast หนึ่งหงายตัวเองมั้ง แล้วก็retire rear guard คู่แข่งตามจำนวน G ที่หงายอยู่นะครับสองใบ ก็คือหงายหนึ่งยิงสองนั่นแหละนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าฝั่งถ้าถ้าถือเป็นการล้างบอร์ดเขาเนี่ยจั่วหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น G guard ครับ ก็จะใส่เป็นคนนี้ ง่ายๆครับ skill คนนี้คือ Thunder Strike หนึ่ง shield บวกห้าพัน แล้วก็คนนี้ครับ เราไม่ได้มาใช้ skill ล่างหรอกนะครับ เราใช้ skill บนเป็น Thunder Strike สามบวกหมื่น แล้วก็เป็นผม นะครับ เมื่อเข้าช่องการ์ดใบ drop เราสองใบ shield บวกหมื่น G guard เอฟ ซี ศูนย์สี่ นี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผม หาไม่ได้นั่นแหละ ผมเอาไปใส่ตัว deck deck หลักต่อไปเป็นเกรดสามและตัวเริ่มครับ ก็จะใช้เป็นลินชูครับ skill ครับ เมื่อ boost ให้ Eraser แล้ว hit นะครับเขาหนึ่งเอ่อยัสโซนะครับ แล้วก็ retire เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าของคู่แข่งนะครับ เอามาเราเอามาฆ่าตัวเริ่มง่ายๆนะครับเราเอามาฆ่าตัวเริ่มต้นเกม ในจังหวะที่เหมือนเขาอาจจะเป็น deck ที่ค่อนข้างตัวเริ่มที่จะเก่งนะครับ อาจจะเป็นนูบา Dark อะไรพวกนี้ที่ช่วงที่เป็น deck deck ยุคใหม่ที่ตัวเริ่มเก่งนะครับ เราจะใช้คนนี้ แล้วก็จะเป็นพระเอกของเราครับ เป็น Eraser Gauntlet Buster Dragon ใส่ สี่ ใบ skill ครับเอ่อ skill ครับ auto ช่อง van ครับ Limit Break สี่ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งนะครับ ตก drop zone จากความสามารถของการ์ดเรา ตัวนี้จะบวก สามพัน บวกคีจนจบ turn ครับ บวกได้เรื่อยๆนะ ส่วน skill skill ตรงกลางครับ ก็คือ skill Active ช่อง van ครับ Counter Blast สอง Counter Blast ตัวที่ติด Eraser นะครับสองใบ คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็เทคล่างเป็น text Lord นะครับ เทคกลางเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่า deck เนี้ยมันยิงแหลกอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็น Roving Sword Dragon ครับ เป็นตัว break ride นะครับ ในจังหวะที่เขาอาจจะเอ่อเรียกได้ว่ามันเป็นตัวรองมากกว่า เราเอามายืนอย่างนี้ใช่ไหม คือบางทีครับเราเราเล่น break ride เนี่ยเผลอๆแรงกว่านะครับ ในจังหวะที่เรา เอ่อคือยังไงดี มันเรียกได้ว่าเป็น list พื้นฐานของ Gauntlet นะครับ จะเปลี่ยนไปใส่เป็น Vanquisher ก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนไปใส่ Vanquisher แต่ถ้าจะเกิดแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปใส่จริงๆอ่ะแนะนำให้ไปใส่ร่างแรก พอร่าง สอง มันจะค่อนข้างเล่นยากมากกว่านะครับ แต่นี้เอ่อเผื่อเจอกักเกตด้วยนะครับ เจอกักเกตกับ ride เนี่ย limit break อะ break ride พอ break ride เนี่ยเราได้ หนึ่งใบแล้วนะครับ ก็บวก สามพัน บวกคีแล้วบวกอีกหมื่นอีกนะครับ แล้วจากพวก unit เกรดสองที่เราจะใช้ retire เพิ่มนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมาย ต่อไปก็จะเป็นเกรดสองครับ เกรดสองนี่ง่ายๆเลยครับ เอ่อแค่จัดจะค่อนค่อนข้างคล้ายเอ่อ reverse นะครับ ก็จะเป็นโจโอครับ คนนี้เก่งมาก คนนี้นะครับ เทคบอกว่าเมื่อลง rear หรือ van ครับ เอา rear guard นารุคามิหนึ่งใบของเราเข้า soul นะครับ ถ้าเป็นการ์ดของเราเป็นนารุคามินะครับ retire rear guard คู่แข่งแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ มันใช้ง่ายมากๆนะครับ ไม่เสีย counter blast ด้วย แต่ข้อเสียคือเราเสียมือ เราต้องเอาบอร์ดเรายัด soul นะครับ ซึ่งผมตอนแรกผมใส่สี่แต่ว่ามันไม่ work นะครับ ก็ใส่แค่ สาม พอไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นหรอก ต่อไปครับ อันนี้เป็นตัวหลักของ deck นี้เลยนะครับ ก็คือโลจิชิน skill ครับ เมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของการ์ดเรานะครับ ถ้า van เป็น Eraser บวก ห้าพัน มันเก่งยังไง มันเก่งตรงที่ deck นี้มา retire แหลกนั่นเองครับ ถ้าเป็น reverse เนี่ยมัน retire สองใบใช่ไหมแต่ deck เนี้ย deck นี้ด้วยความที่ van หนักอยู่แล้วเนี่ยครับ ถ้าข้างหนักนี้มัน immortal เลย ต่อไปก็จะเป็น Eraser ปืนคู่ครับฮากุโช skill คนนี้นะครับคล้ายๆโลจิชินเลย ก็คือเมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของการ์ดเรานะครับ ถ้า van เป็น Eraser ตัวนี้บวก สามพัน ต่างกันยังไงคนนี้บวก ห้าพัน คนนี้บวก สามพัน คนนี้ก็เก่งกว่าสิ ไม่เชิงครับ เพราะคนนี้ยืนแค่ แปดพัน คนนี้ยืน เก้าพัน มันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็จะเป็นรับ boost ครับสองใบ skill ก็ skill พื้นฐานเลยครับเอ่อ auto ช่อง van G break หนึ่งเมื่อตีแล้วถูก boost นะครับ counter blast หนึ่งคู่แข่ง retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบแล้วบายสภาพหงายนะครับ เราเอามา retire เฉยๆครับ เราไม่ได้วางบายอยู่แล้ว ต่อไปครับก็จะเป็นเกรดหนึ่งนะครับ ก็จะมี พี จี หงาย dam ครับ ใส่ไปเอ่อเรียกว่า พี จี จี ดีกว่า ใส่ไปสี่ใบครับ เพราะ deck นี้ค่อนข้างจะกิน damage แต่ว่าเราเปลี่ยนไปใส่ พี จี อื่นก็ได้ ถ้าคิดว่า พี จี อื่นดีกว่านะ แต่ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่า พี จี เนี้ยดีที่สุดแหละ จะเปลี่ยนไปใส่ พี จี Eraser เป็นเกาก็ได้ แต่ว่าผมเอามาหงาย dam ก่อน เพราะว่านี่ก็ใช้ damage กัตเลตก็ใช้ damage นะครับ ตัวเริ่มก็ใช้ damage ตัว Phoenix Bolt ก็ใช้ damage นะครับลินชูก็ใช้ damage นะครับ ก็ใส่ พี จี อันนี้ดีกว่าเนาะ save ไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นทิ้ง stride ครับ ใส่ สอง ใบเอ่อใส่มาติด stride เฉยๆ เพราะว่า deck เนี้ยผมเคยเล่นแล้วมัน stride ไม่ได้ แล้วคือเราใส่เรียกว่าใส่มาเผื่อดีกว่านะครับ เพราะว่า deck เนี้ย deck เนี้ยถ้าเกิดว่าเราแบบว่ายืนแค่ Whirling Sword อย่างแล้วเรา stride ไม่ได้ก็ยืนโง่เลยนะนะครับมันจะยืนโง่แล้วถ้าเกิดเรายืน Whirling Sword แล้วไม่มีเกรดสามอ่ะไม่มีแม้แต่จะมา break ride ก็ยืนโง่เลย ฉะนั้นเราใส่ทิ้ง stride มา stride ดีกว่า safe safety first ต่อไปจะเป็นคนนี้ครับ Eraser ผู้เข้าจู่โจมครับไซเคเทคคือใน main phase เรานะครับ เมื่อ rear guard แถวหน้าคู่แข่งตัว drop zone ถ้า van เป็น Eraser ครับ soul blast หนึ่งหงาย dam หนึ่งแต่มาคืน cost เรื่อง damage นั่นแหละ deck เนี้ยผมจะพยายามคืน damage ให้ได้เยอะที่สุดเอ่อส่วนใหญ่นะครับตัวที่เราจะใช้หงาย damage จะเป็นคนนี้ นะครับแต่เรียกว่า พี จี เนี่ยใส่มาเผื่อนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับใครที่กลัวว่าจะจะเป็นจะเป็นปัญหาเรื่อง Counter Blast ที่ต้อง Special Counter Blast เนี่ยครับก็ไปใส่ของเกาก็ได้ เพราะว่ามันจะมี พี จี กับตัวรับ boost ที่จะไม่ติด Eraser นะครับ แล้ว deck เนี้ยมันขอ van ติด Eraser ขอเอ่อ Counter Blast Eraser แล้วแต่คนชอบนะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อซูคิ skill คนนี้จะเหมือนกับคนนี้เลยนะครับ ก็คือเมื่อ rear guard คู่แข่งตัว drop zone จากความสามารถของการ์ดเราถ้า van เป็น Eraser บวก สามพัน เอามา boost แรงนะครับ boost อย่างอย่างต่ำก็หมื่นนึงอะนะฮะ แล้วก็จะเป็น โอ เอ ใส่ติดไว้เฉยๆนะครับ skill คนนี้คืออ่าเมื่อวันอ่าเมื่อการนารุคามิเกรดสามนะครับเข้าสู่ช่อง van เอาเข้า soul retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบเอ่อมันจะมี combo อยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องเตรียมบอร์ดนิดนึงนะครับ เราจะต้องเตรียมบอร์ด ก็เช่น เรายืนนี้หลัง van ใช่ไหมนี่สองข้างโลจิชินสองข้างอย่างนี้ เราบอร์ดจะเตรียมยากมากนะครับ แล้วก็ยืน Whirling Sword เนี่ยเรา break ride มาโป้ง skill ของ Whirling Sword นะครับขอแถวหน้าหนึ่งใบ แล้วก็เลดบวกหมื่น อ่ะผมตั้งไว้เลยก็เลดบวกหมื่นแล้วนะอืมแล้วยิงหนึ่งใบปุ๊บก็เลดบวกสามพันบวกคีครับอ่าจากนั้นโลจิชินเห็นครับบวกไปละห้าพันซูคิเห็นครับบวกไปละสามพันคนนี้ครับเห็น van เกรดสามเข้ามายัด soul ครับขอแถวหน้าอีกใบหนึ่งโลจิชินก็จะบวกอีกห้าพันเป็นบวกหมื่นครับบวกหมื่นบวกหมื่นคนนี้เห็นก็บวกสามพันบวกสามพันเทคก็เลดเห็นบวกบวกอีกสามพันครับบวกคีด้วย ทีนี้เทคก็เลดบัสเตอร์ครับ counter blast สองอ่า counter blast สองไปปุ๊บคู่แข่ง retire หนึ่งใบครับทีนี้โลจิชินเห็นบวกห้าพันคนนี้ก็บวกอีกสามพันครับ สองใบ บวกอีกสามพัน สามพันกัตเลดบวกอีกสามพันครับกัตเลดก็จะตีประมาณเอ่อสามหมื่นสี่คียังไม่ full combo นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ retire ได้อีกก็อาจจะตีได้ยาวถึง ถ้าเกิดว่าเราไม่คำถ้าถ้าเกิดเราไม่ไม่แคร์เรื่องข้างเราขอแค่ van เนี่ยก็อาจจะตีถึงหกคีได้ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีเต็มบอร์ดนะครับ ซึ่งอาจจะยากนิดนึงแหละ อ่ะต่อไปเราไปดูที่เกรดศูนย์ครับ trigger นะครับ เราก็จะใส่เป็น draw trigger นะครับ draw trigger เราใส่เอ่อเรียกพูดว่าไง เราใส่ draw trigger เนี่ยหกใบครับผมถามว่าทำไมหกใบ เพราะว่า deck นี้กินกินมือมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วนารุเนี่ยนารุ shield มันไม่ได้การ์ดหนา shield G guard มันไม่ได้การ์ดหนานะครับฉะนั้นเราต้องการ draw มาเพิ่มมือเพื่อใช้ป้องกันบ้างนะครับแล้วของเราต้องหาด้วยโดยเฉพาะโลจิชินเนี่ยสำคัญสุดๆนะครับ แล้วก็จะเป็น cri ครับ cri ตอนนี้ผมจะใส่เป็น Yellow Gem นะครับสองใบกับกับ cri เอ่อจากบล็อก บี ที สิบ สี่ใบ ใจจังตำแหน่งนี้นะครับ เปลี่ยนฟืบฟืบไปใส่คีหมื่นสี่ใบก็ได้นะครับ เพราะว่าคีหมื่นติด Eraser นะครับคีหมื่นติด Eraser เปลี่ยนไปใส่ได้ รวมถึง heal ครับ heal เปลี่ยนไปใส่ heal หมื่นได้ เพราะ heal หมื่นติด Eraser เออเรียกว่าบังคับเปลี่ยนเลยดีกว่า แต่ว่าผมเอาไปใช้กับ Vanquish ซึ่งเป็น deck หลักหมดแล้วครับสำหรับ decklist ของนารุคามินะครับสาย Godless Buster Dragon นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเพิ่มวิวให้เราด้วยนะครับ ช่วงนี้วิวตกๆนะครับ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม